เอาวิวนี่คืองามแท้เนาะอยู่เมืองเลยตึงเอ้า บักเป่าตัวนี้มันโพสต์มันไปเช็คอินหยังอยู่เมืองเลย มื้อวานนี่ แล้วก็มื้อนี้มาฮอดอุดรล่ะเบิ่งดู
ไปหาเที่ยวบ่
สงสัยเบิ่งดูเบิ่งโพสต์ดูทางเหงาหงอยคือมันอกหักนี่มันอกหักติ
<laughs> โอ้ยก็แม่นแล้วผู้สาวหลายก็ยังอยู่ตัวของเป่าน่ะ
แม่นซั่นบ่
เด้อ
เจ้าคือรู้
อ๋อมันไม่ใช่งานในห้องซุมื้อเนาะ มันก็คุยกับผู้นั้นแน่คุยกับผู้นี้แน่ แม่นบ่ซั่น
อืม
เดี๋ยวนี้มันอยู่ไสอยู่อุดรบ่
แม่นอยู่อุดร
อืม
พุ่นน่ะเบิ่งมันโพสต์ดูพุ่นน่ะ
อกหักเนาะ
โอ้ย
อืม อกหักก็ดีคือกันละเฮาว่าน่ะ
เอ้ามันสิดีหม่องใด
อ๋อมันก็สิได้อยู่นำลูกนำเมียมันแน่นแหละ
โอ้ยจังซี่ก็มีเนาะอกหักแล้วได้อยู่กับลูกกับเมีย
ตะกี้ข่อยอกหักกันจังซี่ตัว อยู่บ้านเบิดมื้อเด้อล่ะก็ย่างไปย่างมาเฮ็ดอันนี้เนี่ยก็แล้วเด้อ
ข้อยรู้แล้วช่วงไหนที่เจ้าอยู่บ้านดูๆน่ะบ่ไปไสแสดงว่าเจ้าอกหักแม่นบ่นี่
โอ้ยก็บ่ล่ะบ่ได้เสื้อ
ก็ช่วงที่เจ้าอยู่บ้านก็แสดงว่าเจ้าอกหักบ่นี่
มันฮอดหนองคายแล้วซั่นพญานาค อดเอาบักลาอดเอา
โอ้ยจะแม่นโชคดีอยู่เด้อเนาะเป่าเนาะ
แม่นโอ้ก็ว่าเห็นยังวะ
เสียละย่านมันเหี่ยว่าซั่นดีเด้เห็นผู้อื่นเห็นจังซี่
โอ้ พากันสลองอิหยังกัน
โอ้ยแม่สลองให้ในเป่ามาหาอันทองแม่เหี่ยแหมเหี่ยอยู่นานพักนั่น
ของเฮีย
แม่น
เห็นแล้วบ่บัดนี้
เห็นแล้วตัวให้ในเป่าอัน
บ่
มาหาซอยมื้อเช้านี่
โอ้ยจังได๋จะไปเฮ็ดให้มันเหี่ย
แม่ไปหดผักน่ะหดผักหดไปหดมาล่ะมันก็สิหลุดตัวรวยลงจังไหนบุก็บ่รู้
มันหลวม
เลยไปเหี่ยแหมโอ้ยดีเด้อันที่มันหาพ้อเนาะเป่าเนาะ
แม่น
กับดวงดีอยู่คือแม่ไปหาหมอดูเพิ่นแหมเพิ่นว่าอัน เพิ่นก็เบิ่งแม่นๆเด้เพิ่นก็ส่องว่าอยู่นานพักนั่นล่ะ
แม่น
บ่
ก็สมกับเพิ่นที่เพิ่นเอาค่าคู่ค่าคันนั่น2,500แหมเอานำแม่แหม
ค่าคาย
คาย
เออ
เอาค่าคายเนาะ
ค่าคาย
เว้าผิดเว้าผิด
ไปเบิ่งอยู่บ้านใดเดี๋ยวนี้
พูนอยู่ทางบ้านโนนสาบ้านโนนในอหย่างทางพุนละค่าน้ำมัน500พอดี
ไปกลับหั่น
แม่น ก็ไข่ยังว่าที่มันหาเห็นเนาะ
เพิ่นเอาค่าค่าย2,000พุ่นบ่
อืม
แม่นเลย
แต่ว่าก็แม่นเด้อเนาะ มาเห็นอยู่นานพักนี่บ่
อยู่นานพักนี่แหละเพิ่นบอกอยู่นานพักแม่ก็เลยเลี้ยงในเป่านี่เบิดพันกว่าบาทนี่ล่ะ
โอ้ฟังหนักเท่าใดล่ะ
กำหนึ่งนี่ล่ะ
ว้าย กำหนึ่ง
เออ
มันจักบาทละทอง
กำหนึ่งก็2,500นี่ล่ะช่วงนี้ทองมันขึ้น ดีเด้ที่แม่เห็นน่ะโอ้ยบ่สั่นล่ะให้เป่ามาหาซอยหยังว่าใครยังว่า
กำหนึ่ง
จังว่าเลี้ยงเพิ่นนี่ล่ะ
บ่จักบาทอะเรียกบ่จักบาทละเนี่ย
มา ประมาณพันบ่จักบาทกันสิพันนี่แหละเนาะเป่าเนาะตีไปพันโลดมาลูกมานั่งเร็วๆ
ค่าหมอดู2,000
อืม
เติมน้ำมันไป500
อืม
เลี้ยงอันนี้เบิดอีก1,000
อืม
เป็น3,500
แม่น
ทองเท่าใด
ทองกำหนึ่ง2,500
2,500ทอง 2,500
แม่น
คุ้ม
ก็คุ้มตัวเนาะ
เจ้าก็ขาดทุนไป1,000บ่ได้ขนาดเจ้าคือบ่ไปซื้อใหม่โลด
เอาซื้อใหม่ละทองเก่าแม่เสียจั่งใดสั่นหาเว้าโอ้ย ก็ดีตัวแม่ได้ทองมาคืนคิดได้จั่งใดโอ้
อืม
ยสิไปซื้อใหม่บัดนี้แหมทองเก่ามันก็หาเห็นแล้ว
แม่น
โอ้ย
มันคุ้มบ่บัดนี้
ก็คุ้มแล้วเนาะเป่าเนาะ
แม่น
เป่าได้กินอันนี้อีกต่างหาก
เออ คึดแน่คึดแน่
แม่น
กวางเบิดแล้วสมองน่ะ
เออ แม่ก็ดีใจว่าสั่นไปซื้อทองใหม่มันก็เป็นทองใหม่เนาะอันทองเก่าหาเขามาเห็นไปก็เสียจั่งใด
อืม อืม เออ
โอ้ยเอามานั่งนั่งกินน้ำได้เป่าเนี่ย เร็วๆแม่ดีใจแม่ได้ทองคืนแล้วเอานั่ง
สิโลด
เสียเงินไม่ว่าเสียทอง2,500ไม่ได้
เออ
ทอง2,500
อืม
อืม
แต่ว่า ตามหาค่ะตามหาเบิดอีก3,500
แม่
อืม
ปุ๊บ
เว้ย รถ
บ่เข้าใจ
เออแม่ก็งงอยู่
ครับ ดีได้แม่เอื้อนผมทันน่ะ
เออ
ผมกับเมื่อให้อยู่ต่อ1,000ผมก็เอาซ้ำนี่แหละผมเอาพันเดียวพอนะแนวหาซอยกันเนาะไปเลิกกัน
แม่น
อือ
จะแม่นโพดโพโอ้ยบ่รู้เรื่องอิหยัง
แม่น
ถ้าแม่นทองเขามาหาเห็นยังสิเสียเปรียบเขาเนาะเป่าว่าบ่โอ้ยไปซื้อใหม่ก็เสียเปรียบเขาอีก
อืออีหลี จ้างซ้ำนี้ยังหน่อย
แม่น
อืม
โอ้ยดีแล้วหมอดูเพิ่นยังเอาค่าค่ายส่ำนั้น
ครับ
ดีแล้วล่ะโอ้ยถือว่าอันแฮ่งย้านฟาดเคราะห์ว่าอันนั้นซะเนาะว่าซั่น
แม่นยาก
เนาะเอาอีกบ่เป่าอีกบ่
ได้เอื้อนแม่แล้วแต่แม่กรุณา
เนาะเนาะโอ้ยดีใจฉลองได้ทองคืนเนี่ย เอากึบกึบกึบ อืม โอ้ ไปอีกไปอีกไป
เอาอีกว่ะ
อืม ไปไป
เนี่ยเสียเงินไม่ว่าเสียทอง2,500
ไม่ได้
เด้ ได้กัน
สิรู้เรื่องอีหยังเนาะ
แม่น
สิรู้เลี้ยงลูกเต้า
แม่น ยังเป็นคนเจ้าของดิ
เออ เอ้ามันเป็นหยังคือช้าแท้ คือโหลดบ่ได้ เอ้าคือหมุนติ้วๆอยู่โทรศัพท์ข้อยเป็นหยังคือหมุนติ้วๆอยู่สิโหลดหยังก็โหลดบ่ได้
ผมเป็นไฟมันบ่อันนั้นบ่เบิ่งสัญญาณดู
Wi-Fi ก็4ขีดเต็มอยู่5ขีดพู้น
แสดงว่าบ่เกี่ยวกับสัญญาณเกี่ยวกับอันนั้น
ช้าเว้ย
เจ้าบ่อัปเดตจักเทื่อเห็นบ่ บ่อัปเดตเครื่องจักเทื่อมันก็จังซั่นแหละเนาะใช้มาโดนแล้วก็มันต้องอัปอยู่เรื่อยๆแหมให้มันเป็นปัจจุบันอยู่เรื่อยๆมันจังเร็วตัว อันนี้ล่ะอัน คาดงวยๆอยู่มันก็บ่ฮอดแสมาไสแล้วเว้ย
แม่นจำพ้อสงสัยข้อยบ่ได้อัปเดตจักเทื่อหั้นล่ะ
แม่นบ่ เออนั่นล่ะ
เออ มื้อวานนี่เปลี่ยนอั่น password ใหม่แหม เจ้าจำได้บ่
เอา
ข้อยสิมาโหลดนี่แหมข้อยสิมาอัปโหลดตัวนี้แหม เจ้าจำได้บ่ ข้อย
Gmail เจ้า password เจ้าจะสิมาถามข่อยจังได๋หน่อยเจ้าจำได้บ่จังได๋เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวข้อยคิดก่อน เจ้พาข้อยเอาลงท้ายตัวเลขของวันเกิดผู้ใดวะ
จักแล้ว
วันเกิดเจ้าบ่หรือข้อยฮึ
โอ้ยจักแล้วเนาะ
หรือของลูกวะอ้าวข้อยจำบ่ได้เอ้าข้อยบอกเจ้าอยู่มื้อวานนี่ว่าให้จำช่วยแหน่ตั้งใหม่มื้อวานนี่น่ะ
อ๋อไผสิไปฮู้จักนำเจ้าของตั้งเองแหม
โอ้
โอ้
ย
ย
ก็บ่จำช่วยเราจักเม็ดเดะเดี๋ยวนี้
เนาะ อิหยังก็บ่ลงแต่ข่อยนี่ล่ะเจ้านั่นน่ะ ภาษา password สำเนียงยังจำบ่ได้ บาดนั้นเรื่องอีฟ้าน่ะนะอัน2 ปี 3 ปีแล้วก็จำได้ดีแท้ อันนั้นบอกอยู่จำอยู่เว้าดูดูอันปากกับอีฟ้าสองคำกับอีฟ้าจะมันจำได้ดีปัญหา password เปลี่ยนมื้อวานนี่ ลืมแล้วว่านี่แหมจะมันซัวคัก
มันก็คนละเรื่องกันเนาะ เว้าเรื่องอีฟ้าน่ะ ข้อยเห็นมันอยู่หมู่บ้านนี่ มันไปย่างตลาด ซื้อของพะรุงพะรังฮอดแต่บ่เหลียวเบิ่งหน้าข้อยจักเม็ด
เอา password มึงนี่สักวันนี่เอา password ให้มันแล้วสักวันนี่จังเว้าเรื่องอีฟ้าไป จำมันได้สักวัน สิเปลี่ยนจังไหนเปลี่ยนแบบไหนตั้งชื่อผู้ใด ลงท้ายมันนี่หยังล่ะ ไม่
จำบ่ได้ละ เห็นหน้าอีฟ้าแล้วจำบ่ได้ มื้อนี้ก็ออกมานาพี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นสิเอารถเกี่ยวข้าวมื้อนี้ค่ะ ท่ารถเกี่ยวข้าวอยู่3มื้อแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ท่ารถเกี่ยวข้าวนี่ โอ้ยคันถูกเลขรางวัลที่หนึ่งเด้เนาะสิซื้อจัก3คันนี่ เอาไว้แต่เกี่ยวนาเจ้าของนี่ล่ะบ่หลายดอกค่ะ มันได้ต่อคิวแหมพี่น้อง ก่อนสิลงไปตากแดดก็ หาอุปกรณ์กันแดดก่อนพี่น้องอย่างแรกก็เสื้อนี่ล่ะเสื้อ UV นี่แหละ ต่อมาก็สิเป็นโลชั่นกันแดด ใช้ SPF 50% เด้อพี่น้องเพราะว่าเราย้านดำแหมเชื่อบ่ข้อยย้านดำหลายกว่าย้านแม่พู้นเดะ เอาทาๆๆก่อนสิลงไปนี่บ่ได้เดะเราต้องสวยก่อนสิลงท่งลงท่าก็ต้องสวยต้องงามก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ย้านฮอดมือดำเด้ ย้านดำเบิด ป้ายเราเดินทางลงไปนาได้ ว่าซั่น นี่ล่ะ อันนี้ก็เป็นนาเจ๊พาข้างล่าง สวนจะอยู่ข้างบนค่ะ สวนจะอยู่ข้างบน สวนทุเรียนน่ะ ย่างออกมาประมาณ 500 เมตรก็จะพ้อนาค่ะ นี่จะเป็นที่นา พื้นที่ก็กว้างหลาย นาก็ประมาณ 50 กว่าไร่นี่ล่ะค่ะ ทั้งเบิด เตรียมนึ่งข้าวแล้วก่อน นึ่งข้าวเฮ็ดแนวกินก่อนเนาะ เอ้า แมวสิได้มาฮ้องอยู่นี่บาดทีนี้เนาะ ข้าวก็อายทวนๆ ขึ้นเบิ่งดู ตาอีโตนอันหวดข้าวเนาะพี่น้อง หวดข้าวอันเป็นตาอีโตนยังบ่พอ เบิ่งฝาอันทรายข้าวเบิ่งดูพี่น้อง ถืกเลขสิซื้อให้ใหม่อีกอยู่ดอก อันนี้อยู่นาของพี่สาวค่ะ เพิ่นก็กำลังสิอ่อมไก่พู้นน่ะ ใส่ข่าตะไคร้ ขาดบ่ได้คือนี่ละ ใบบักขามอ่อน ต้มไก่ใส่ใบบักขามอ่อนบ้านเฮาพี่น้อง โอ้ย แซ่บๆ ข้างหม้อเลย เดือดๆ แล้วก็ใส่ใบบักขามลงไป ตะไคร้พู้นน่ะ เพิ่นว่าตะไคร้ข่อยคือบ่ตัด ใส่มันเบิดหัวนี่ล่ะพี่น้อง มันจั่งแซ่บ ใบบักกูดข่าเติมลงไปเลยบาดทีนี้ รอน้ำเดือดแป๊บหนึ่ง รอให้มันฟดก่อน เห็นบ่ กลิ่นเตะดังเลยพี่น้อง หอมขนาดเลย หอมใบบักกูด เฮาก็ใส่เกลือลงจักหน่อย แล้วก็น้ำปลาร้าหน่อยนึง แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะ แล้วแต่คนสิมัก แต่ว่าเจ๊พาสิใส่อันใบน้ำปลาแดกบ้านเฮา แล้วก็รสดีนี่ ผงนัวขาดไม่ได้เลย ใส่หลายก็แซ่บหลายพี่น้อง ใส่ไก่ลงไปต้มบาดทีนี้ โอ้โห สีสันตอนนี้บ่ทันได้เป็นตาแซ่บดอก รอจักหน่อย เบิ่งพวงไข่มันดูพู้นน่ะ บ่มีฝาหม้อพี่น้อง เอากระทะปิด <laughs> ได้เบิดเนาะ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา อิหยังมันพอสิซ่อยอันเจ้าของได้ก็ซ่อยมันไป ใส่ใบบักกอก เอ้ย ลืม ใส่หมากกอกค่ะ ใส่หมากกอก เห็นบ่น่ะ เพิ่นว่าใส่บักกอกมันสิส้มอำลำ เพิ่นว่า เอา นี่กับพี่สาวกำลังสิกิน เอื้อย เอื้อย แซ่บบ่เอื้อย แซ่บบ่
แซ่บ
บ่ ใบหยังนะเปา
ใบม่อนครับ แซ่บบ่แซ่บก็อยู่นำอันนี้ล่ะครับ
โอ้ ใบม่อน ใส่ใบม่อน
ใส่หลายแซ่บหลาย
อยู่ในเปล่า
ว้ายคันบ่กินจะเฝ้าตายเด้อพี่น้องแซ่บคัก
แซ่บ เบิ่งสีสันพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พู้นน่ะ อื้อหือ ซุปบักมี่พร้อมเด้หั้น เอาซิมซิมบัดทีนี้ สิเป็นส้มบักกอกแซ่บจักหน่อย
อืม แซ่บ
อันนี้ก็เพิ่มน้ำย่อยแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย สุดยอด กึ๊บ
ของเขาดีแท้ๆ เนาะ
อ้าย
เอารถแสดงว่า
กึ๊บ กึ๊บไปเร็ว กึ๊บ
จังหวะ ขาดเมื่อวานนี่ครับ
บ่อนแล้ว อันนี้ก็เป็นหลานเขย พี่เขย ลุงป้าน้าอาค่ะ เวลาสีข้าวสีน้ำก็สิมีพี่น้องมารวมกันหลายๆ แล้วก็ต้มไก่
เป่าน้ำเป่าน้ำ
ลาบไก่
เอ้ย คือหล่อแท้วะป้า
บ้านเฮา อันนี้คือประมุขประธานค่ะ ประมุขประธานประจำหมู่บ้าน นี่ละ อันที่เฮารอคอยมานานแสนนาน รอคอยมาตั้ง 3-4 วันเบิ่งดู รถไถ รถเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย ถ่าแล้วถ่าอีก ใกล้นาไผก็สีนาผู้นั้นก่อนเนาะ เจ้าว่า
เปียกมันละหนักเนาะ
ทำใจพี่น้อง ทำใจเนาะ รอคอยกันไป ในที่สุดเราก็ได้เกี่ยวข้าว สีข้าวขึ้นเล้าจนได้ ถึงเวลามานับสอบข้าวบัดนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูนาบักหลวงบักหลายได้ข้าวส่ำนี่ล่ะ เพิ่นว่า พี่สองน้องหนึ่งมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะ ผู้เพิ่นเฮ็ดนาเนาะก็ให้เพิ่นสองส่วน เจ้าของนาก็ได้ส่วนเดียว
ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าเนี่ย
ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
ถ้ารถสีข้าวอยู่ ถ้ารถอันเกี่ยวข้าวอยู่ประมาณ 3 มื้อนี่ล่ะพี่น้อง 3 มื้อค่อยได้สีข้าว
ข้าวเหนียวเด้อ อันนี้เนาะ ข้าวเหนียวเด้อ ข้าวเหนียวของเขา
รถเป็นหยัง รถเป็นหยังเมื่อกี้เนี่ย นอก
แล้วไปเปลี่ยนยาง
เอาก็ได้หน่อยแท้
ใช่ก็ 11 นี่เหรอ
นาอัน 50-60 ไร่อะนะ แบ่งแล้วเหลืออยู่ผู้ละ 17 สอบ
เออ มันบ่งามปีนี้ มันหญ้ามันหลาย
โอ้ย สิได้กินข้าวไสพี่น้องบัดทีนี้ ย่านได้ขอกินข้าวกับเอฟซีอยู่
ปีกายนี่อยู่สอบหนึ่ง
ย่านได้ไปหาขอข้าวกับเอฟซีอยู่ดอกบัดนี้ ย่านได้พาพ่อใหญ่ฮิโน่ไปหาขอข้าวอยู่ดอกบัดนี้ โอ้ย เบิ่งข้าวเด้อพี่น้อง สิพอกินบ่ เบิ่งดู
เตรียมโตบัดทีนี้ ไปไถนาข้าวเจ้าอีกบัดนี้ค่ะ ไปไถข้าวเจ้าอีกรอบหนึ่ง แลงๆ พุ้นล่ะ มื้อนี้จั่งสิแล้วพี่น้อง เหลือข้าวเจ้า
หน่อยแล้วเนาะ
มื้อนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง ให้ชมบรรยากาศวิถีชีวิตแถวบ้านเจ๊พาเนาะ บ๊ายบายจ้า